โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดู ฟีฟายเอาหมูเด้งเข้ามานะคะ เป็นย่านหมูเด้งหนึ่ง คือเราสามารถเข้าไปดูไอ้เจ้าหมูเด้งได้เลย นี่ก่อนอื่นเราจะกดตรงนี้ แล้วก็ก่อนไปดูคลิปนะคะ ลืมแจ้งกิจกรรม นี่เป็นกิจกรรมหมูเด้ง เป็นกางเกงนะคะ แล้วก็ไอวอลเดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเคนี่อันนี้นะ เล่นเล่นห้าเกมจะได้รับเป็นโปรไฟล์นะคะ นี่ อันนี้เล่นสิบเกมก็จะได้มาเป็นกางเกงเจ้าหมูเด้ง แล้วก็เล่นสิบห้าเกมจะรับเป็นไอฟอร์นั่นเอง อย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะคะทุกคน น่ารักมาก หาไอ้เจ้าหมูเด้งนะทุกคน นี่ แบบนี้เลื่อนหาเลยนะทุกคนย่านหมูเด้ง นี่เราจะเอาเป็นสร้างห้องเลยนะ โอเค แล้วเราก็จะกดไปเลย ตอนนี้เราก็สร้างมาแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนมาจากไหนนะคะทุกคน น่าจะเข้ามาตอนเราสร้างหรือเปล่า นี่ก็จะมีเจ้าหมูเด้งแบบนี้เลย นี่ มีมีลูกกับแม่นะคะทุกคน นี่ ไอ้เจ้าหมูเด้ง ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ โอเค น่ารักปะสำหรับใครที่ไม่ได้ไปดูนะเหมือนเราเนี่ย ไม่เคยได้ไปดูเลย ดูในเกมเอาจบจบจบไปเลย นี่ได้ใกล้ชิดหมูเด้งด้วย นี่ น่ารักมาก
แดง
อันนี้ก็จะเป็นหมูเด้งอีกเวอร์ชันหนึ่งหรือเปล่านะ
มามามาหมูเด้ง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 
แค่หมูแดงแล้ว
มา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 หมูเด้ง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 
ดุนคุณ
อัปเดตหมูเด้งอัปเดตหมูเด้ง
มันก็จะมีหลายกรงมากเลยนะทุกคน ไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะจะเป็นหมูเด้งเหมือนกัน หรือเปล่า ตึกตุ๋ยทำไมตัวมันเป็นสี่เหลี่ยม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน อย่าลืมเข้าไปดูล่ะ เออย่านหมูเด้งอะน่ารักนะ อาจจะมีเพื่อนมีอะไรเข้าไปดูด้วยสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย